JRPG พูดคำนี้ทุกคนคงมีภาพจำอยู่ในใจ ไม่ว่าจะเป็น Final Fantasy Dragon Quest และอื่นๆอีกมากมาย เป็นการจำกัดความเกม RPG จากประเทศญี่ปุ่นที่ฝังรากลึกอยู่ในประวัติศาสตร์อยู่คู่กับวงการเกมมาทุกยุคทุกสมัย พอพูดถึงเกมที่เป็นตำนานหลายคนอาจจะตอบไม่ตรงกัน เพราะจำนวนของเกม JRPG ที่ดีมันก็มีอยู่เยอะมาก บางเกมเป็นตำนานอยู่เพียงแค่ในประเทศญี่ปุ่น บางเกมก็เป็นตำนานไปทั่วโลก แต่วันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเกมเหล่านั้น เพราะรู้สึกว่าสปอตไลท์มันส่องถึงไปเยอะมากละ วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งซีรีส์ที่พูดว่าเป็น underrated เลยก็ว่าได้ พูดถึง JRPG กี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ค่อยมีคนนึกถึงกันเยอะนัก แต่ความจริงแล้วมันเป็นซีรีส์ที่อยู่มาอย่างยาวนาน และได้รับความนิยมแบบเฉพาะกลุ่มในทุกๆ ครั้ง ซีรีส์ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ Ys เชื่อไหมว่า Ys เป็นซีรีส์ JRPG ที่มีอายุมากเกือบที่สุดแล้วในยุคปัจจุบัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ เพราะว่าเกมภาคแรกวางจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด สามสิบห้า ปีถือว่าเป็นเวลาที่ยาวนานมาก ซีรีส์นี้พูดถึงเรื่องราวของเอดอลคริสติน ตัวเอกที่ออกผจญภัยไปในดินแดนแฟนตาซี ถือว่าเป็นพล็อตที่เกิดขึ้นบ่อยมากในสมัยนั้น แต่ Ys มีความแตกต่างจากเกมอื่นๆอยู่บ้างตรงที่เขาเล่าเรื่องราวผ่านสมุดบันทึกการผจญภัยของตัวเอก ไม่ได้อยากให้เราสวมบทบาทเป็นตัวเอกอย่างเกมอื่นๆเขาทำกัน ระบบการเล่นก็เป็นอะไรที่ล้ำมากในสมัยนั้น ต้องเล่าแบบนี้นะครับว่าเมื่อก่อนเวลาที่เราเล่นเกม JRPG เก่าๆ เราก็จะนึกถึงแต่ระบบแบบ Turn Based ผลัดกันตี หรือเป็นแบบ Strategy ผลัดกันเดินทีละช่อง แต่ผู้สร้างเกมนี้เขาไม่อยากให้เกมมันช้า หรือว่าน่าเบื่อ ก็เลยพัฒนาระบบสุดล้ำในสมัยนั้นที่เรียกกันว่า Bump System เข้ามา คือเป็นระบบแบบเกมแอคชั่นที่พวกเขาพอทำได้ในช่วงนั้น อธิบายแบบสั้นๆนะฮะ Bump Attack คือการโจมตีแบบเดินเข้าหามอนสเตอร์ในฉาก การเดินเข้าหามอนสเตอร์ในทิศทางที่ไม่ใช่มุมด้านหน้าเป๊ะๆเนี่ยจะทำให้มอนสเตอร์ตัวนั้นได้รับความเสียหาย เราก็แค่กดเดินหน้าชนในมุมอับเรื่อยๆ มอนสเตอร์ก็จะตายไปเอง แต่ถ้าเราชนมอนสเตอร์แบบต่อหน้าพลังชีวิตของเราจะเป็นฝ่ายลดลงซะเอง แม้ว่าจะฟังดูน่าเบื่อแต่ว่ามันเป็นระบบง่ายๆที่สนุกมากๆ ในช่วงวันเวลาที่มีแต่เกมตัดฉากไปมาเสียเวลา สองถึงสาม นาทีเพื่อฆ่ามอนสเตอร์ชุดเดียวเนี่ยการเดินชนใน Ys เป็นอะไรที่รวดเร็วกว่ามาก และก็เข้าถึงง่ายกว่าเยอะเลยทีเดียว น่าเสียดายนะที่ช่วงแรกเกมนี้วางจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นทำให้ Ys ไม่ได้เป็นที่นิยมเท่ากับเกมซีรีส์อื่นๆ เกมซีรีส์ Ys นั้นสร้างชื่ออยู่ สอง ภาคในประเทศผู้ให้กำเนิดนะ ก่อนจะลุยตลาดโลกเต็มที่ด้วยการนำภาคแรกและภาค สอง มารีเมคใหม่ และปล่อยภาคถัดๆไปออกมา ในช่วงที่ซีรีส์ Ys ประสบความสำเร็จมากๆนั้น ถึงขนาดได้รับรางวัล Game of the Year จาก Omni Magazine ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กันเลยทีเดียว ในส่วนของเนื้อเรื่องนั้นตอนนั้นถือว่าค่อนข้างใหม่ในตลาดมาก แล้วก็มีเอกลักษณ์อย่างมากเลยทีเดียวกับการที่ทุกภาคนั้นไม่ได้ต่อกันอย่างเป็นระบบ กล่าวคือเรื่องราวทั้งหมดของ Ys ส่วนมากจะเกิดจากจักรวาลเดียวกัน แต่เกมแต่ละภาคนั้นจะหยิบบันทึกของเอดอลช่วงใดมาทำก็ได้ทำให้ไทม์ไลน์ของ Ys นั้นค่อนข้างซับซ้อนถ้าต้องการจะติดตามเนื้อเรื่องกันจริงๆ แต่นั่นก็เป็นข้อดีเหมือนกัน เนื่องจากทุกภาคของ Ys เล่าเรื่องแทบจะไม่ต่อเนื่องกัน ทำให้ผู้ที่อยากจะเข้าจักรวาลเกมนี้สามารถซื้อเกมภาคใดก็ได้มาเล่นก่อน เพื่อซึมซับเนื้อเรื่องในภาคนั้นๆให้เต็มที่ และถ้าอยากจะตามหาเศษจิ๊กซอว์ที่หายไปก็ค่อยไปหาเกมภาคอื่นมาเล่นเพิ่ม แต่ความสำเร็จก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะช่วงการมาถึงของเครื่อง Famicom เกมภาคที่ สาม และ สี่ ของ Ys นั้นก็เปลี่ยนระบบการเล่นไปอย่างสิ้นเชิง ในภาค สาม ตัวเกมกลายเป็นแบบ Side Scrolling และ Metroidvania กลายเป็นรูปลักษณ์ที่แฟนๆ ไม่คุ้นเคย แม้จะได้ความสดใหม่แต่แฟนๆ ก็ยังคงรู้สึกงงๆ กับการตัดสินใจแบบนี้ ยิ่งไปกว่านั้นหลังพัฒนาภาคนี้จบ หัวหอกผู้ให้กำเนิดเกมนี้ทั้งสองคนอย่างฮาชิโมโตะและมิยาสกิก็มาลาออกไปอีกทำให้เกิดความชุลมุนในการสร้างเกมภาคที่ สี่ เพราะภาคนี้ดันมีเกมออกมาถึง สอง เกมด้วยกัน นั่นก็คือ Ys โฟร์ The Dawn of Ys และ Ys โฟร์ Mask of the Sun ซึ่งทั้งสองมีเนื้อหาที่ไม่เหมือนกันทำให้เกิดความสับสนเป็นอย่างมากว่าอันไหนคือเนื้อหาหลักและอันไหนคือเนื้อหารองกันแน่ เรื่องราวตรงนี้นะฮะเกิดขึ้นเพราะว่า Falcom ที่เป็นผู้พัฒนานั้นได้ปล่อยตัวเกมให้ สอง บริษัทพัฒนากันคนละแพลตฟอร์ม บริษัทแรกนั้นพัฒนาเกมตามความต้องการของ Falcom อย่างตรงไปตรงมาทำให้เกิดภาค Ys โฟร์ Mask of the Sun ขึ้น ส่วน Ys โฟร์ The Dawn of Ys นั้นเกิดขึ้นเพราะว่า Hudson Soft ใช้สิทธิ์บางอย่างในการดัดแปลงภาคนี้ ผลลัพธ์คือเนื้อหาที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเรื่องราวมาคลี่คลายในปี สองพันห้า หลังจากมีการอธิบายว่าภาค Mask of the Sun นั้นคือจักรวาลสำรอง ส่วน The Dawn of Ys ก็คือจักรวาลหลัก หลังจากปล่อยให้ความมึนงงดำเนินไปถึง หนึ่ง ปีเต็ม Ys ก็เปิดตัวภาคใหม่ใน Ys ไฟว์ Lost Coffin Kingdom of Sand ภาคนี้จะค่อนข้างพิเศษหน่อย เพราะว่าเป็นภาคที่ Exclusive ลงให้กับเครื่อง Super Famicom เท่านั้น หลังภาคก่อนหน้าแจกจ่ายลงหมดแทบจะทุกแพลตฟอร์มที่เล่นได้ในประเทศญี่ปุ่น มารอบนี้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นอีกแล้ว และไม่เอาแล้วกับระบบ Bump Attack เพราะเทคโนโลยีนี้มันไปไกลมากกว่านั้นแล้วนั่นเอง คราวนี้ไอดอลของเรามีปุ่มโจมตีแล้วแล้วก็มีปุ่มป้องกันด้วย เปลี่ยนให้ซีรีส์ Ys กลายเป็นเกมแอคชั่นอย่างเป็นทางการ แต่ว่าน่าเสียดายนะที่ตัวเกมถูกพูดถึงในด้านของความไม่หลากหลาย และตัวเกมที่ง่ายจนเกินไปทำให้ทางนิฮง Falcom ผู้พัฒนาตัดสินใจที่จะเบรกซีรีส์นี้เอาไว้ และไม่ทำอะไรกับมันยาวนานถึง แปด ปีด้วยกัน ช่วงเวลา แปด ปีที่ว่านี้ถือเป็นเวลาทองที่ซีรีส์ Ys เสียไปอย่างกู้คืนกลับมาไม่ได้นะ เพราะว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง สองพันสาม นั้น มันคือช่วงเวลาของคอนโซลยุคที่ ห้า และเป็นช่วงเวลาที่ PlayStation กำลังโด่งดังอย่างมาก ในฐานะผู้ท้าชิงใหม่ในตลาดคอนโซล ซึ่งนิฮง Falcom นั้นไม่รู้เลยว่าแพลตฟอร์มนี้คือหนึ่งในตัวแปรที่จะพาซีรีส์ไปสู่อนาคตที่สดใส แต่ก่อนจะพูดถึง PlayStation เราขอกลับมาพูดถึง Ys กันก่อนนะ ในช่วงปี สองพันสาม พวกเขาได้ปล่อยเกมภาคใหม่ออกมาใน Ys ซิก The Ark of Napishtim ออกมา โดยมีนโยบายใหม่ว่าจะไม่โฟกัสที่เครื่องคอนโซลแล้ว และจะไปโฟกัสที่ พี ซี อย่างเดียว แถมยังไม่ขายทั่วโลกด้วยนะ เพราะว่ามีเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น แต่นโยบายนี้ก็อยู่ได้ไม่นานนะ เพราะว่าช่วงนั้นการ port เกมดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นมากๆ ทำให้มีบริษัทข้างเคียงแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมาช่วยกัน port ให้ ถ้าใครรู้จัก Ys ในยุคใหม่ๆหน่อยก็น่าจะรู้จักกันมาจากภาคที่ หก นี่แหละ เพราะว่าโคนามิเขาเป็นคนนำไป port ลงทั้งเครื่อง PlayStation ทู และ PlayStation Portable หรือว่าเครื่อง พี เอส พี แม้ว่าคะแนนจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นัก แต่ถือว่าเป็นการกลับมาอย่างเป็นทางการของซีรีส์นี้ในตลาดโลก หลังทิ้งช่วงอย่างยาวนาน ไม่เคยมีการ port ภาษาอังกฤษเลยนับตั้งแต่ภาค สาม เป็นต้นมา พูดถึงภาค หก นะจะบอกว่าเป็นภาคที่กลมกล่อมที่สุดในความเป็น Ys ยุคใหม่เลยก็ว่าได้ เพราะว่านี่คือ Ys ที่ผสานทั้งข้อดีของไตรภาคเก่า ผสมรวมกับระบบการเล่นแบบใหม่ที่เคยถูกเกลียดในภาค ห้า ได้อย่างลงตัว ผมจำได้ว่าผมเล่นภาคนี้ใน PlayStation Portable เนี่ยบ่อยมาก เพราะมันเป็นเกมแอคชั่นที่เหมาะกับการเล่นแบบนั่งๆนอนๆจริงๆ และถ้าใครเป็นแฟนของเนื้อหาในภาคนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ถือว่าเป็นปีที่ดีมากๆ เพราะว่า Falcom ได้ฟื้นชีวิตเกมสุดคลาสสิกเกมนี้ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งในรูปแบบเกมมือถือ ในชื่อ Ys หก Mobile The Ark of Napishtim ถึงตรงนี้แล้วทุกคนอาจจะงงว่าเราอ่านชื่อเกมว่า Ys มาโดยตลอด ทำไมจู่ๆเราเปลี่ยนมาอ่านมันว่า Ys แทน ตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นประสงค์ของผู้พัฒนาในเวอร์ชันมือถือล้วนๆ เพราะเขาอยากให้เกมนี้เข้าถึงง่ายมากที่สุด ก็เลยเปลี่ยนคำอ่านให้มันเข้าใจง่ายตามไปด้วย แต่ถ้าใครอ่านแล้วเข้าใจเหมือนผมก็อ่าน Ys ต่อไปก็ได้นะครับ ไม่ผิดแต่อย่างใด นี่คือการนำหนึ่งในเนื้อหาจาก Ys ที่ดีที่สุดมาสร้างเป็นเกมบนมือถือตามสมัยนิยม หากคุณเคยประทับใจจากเรื่องราวของการผจญภัยในดินแดนศักดิ์สิทธิ์คานาน ในภาค หก คุณจะได้กลับไปพบกับประสบการณ์แบบนั้นอีกครั้งในเกมนี้ แต่ในบทบาทที่จะแตกต่างกันออกไป เพราะว่าคุณจะไม่ใช่เอดอลอีกแล้ว ในเกมนี้คุณจะรับบทเป็นนักผจญภัยที่ไม่รู้ตาสีตาสาอะไรเลย ที่โผล่เข้ามาช่วยเอดอลพร้อมกับรับกรรมในรูปแบบเดียวกันกับเขาไปด้วยคุณสามารถเลือกประเภทของตัวละครได้ตามใจ จะเลียนแบบตัวละครในจักรวาล Ys ก็ได้ เผื่อใครอินกับเกมมากแล้วอยากเป็นเอดอลเหมือนกับภาคก่อนๆ อาชีพก็เป็นสิ่งที่คุณเลือกได้เช่นกัน เกมนี้จะมีอาชีพให้เลือกทั้งหมดด้วยกัน สี่ อาชีพได้แก่ Warrior Ranger Mage และ Assassin แต่ละอาชีพก็จะมีอาวุธ skill จุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป โดยหลังจากเก็บเลเวลได้สักพัก เกมก็จะเปิดโอกาสให้คุณได้เปลี่ยนอาชีพไปในขั้นที่สูงกว่าได้ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งแต่ละอาชีพก็จะมีแยกย่อยออกไปอีกอย่างละ สอง คลาส รวมทั้งหมด สี่ อาชีพ แปด คลาส เกือบจะครอบคลุมทุกอย่างในระบบของเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี แล้ว ระบบการเล่นของ Ys หก Mobile นั้นจะไม่ใช่ระบบการเล่นแบบเดิมอีกแล้วนะ เพราะว่าเขาต้องการปรับเปลี่ยนตามสมัยนิยม ทำให้เกมนี้มีความเป็นเกมแอคชั่นอย่างเต็มรูปแบบ คือมีทั้งปุ่มโจมตี มีปุ่มหลบหลีก มี skill ให้กดเป็น Quick Action ต่างๆ เรียกได้ว่าเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะมาก ในด้านของกราฟิกก็ถูกพัฒนามาจากของเดิมนะ จากเดิมที่เป็น sprite แบบ สอง มิติกับแผนที่แบบ สาม มิติ คราวนี้ตัวเกมถูกปรับเปลี่ยนเป็นมุมมองแบบ สองจุดห้า มิติแบบ dynamic เน้นกราฟิกสไตล์แบบอนิเมะแฟนตาซีให้เข้ากับยุคสมัย เพื่อดึงดูดเหล่านักเล่นเกมหน้าใหม่ แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Ys เอาไว้ให้แฟนๆเสพได้เหมือนเดิม ตัวเกมจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่หลากหลายมากๆ อย่างที่เราชอบก็จะมีการจัดทีมฮีโร่ ฮีโร่ที่ว่านี้ก็จะเป็นตัวละครจากเกม Ys ซึ่งเรานำมาจัดทีมร่วมกันได้ และพวกเขาก็จะออกมาช่วยเราในโหมดของ พี วี อี บางสถานที่นะ ส่วนในโหมด พี วี พี เนี่ย พวกเขาจะเป็นขุมกำลังหลักของเราในการต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่น นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับสังคมภายในเกมอีกมากมายนะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง กิลด์แต่งงาน ตามฉบับของเกม MMORPG ทั่วไป เป็นการขยายจักรวาล Ys ให้ใหญ่ขึ้นในฐานะเกมออนไลน์อย่างเต็มรูปแบบ
สำหรับใครที่สนใจสัมผัสโลกของ Ys หก ในแบบทันสมัยนะฮะตอนนี้ตัวเกม Ys หก Mobile ก็ได้เปิดให้บริการแล้วนะครับ สามารถเยี่ยมชมแฟนเพจ เข้ากลุ่มผู้เล่นและดาวน์โหลดตัวเกมได้ทั้งเวอร์ชัน iOS และ Android ได้ตามลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ
กลับมาพูดถึงซีรีส์ Ys กันต่อนะ หลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งยุคสมัยใหม่มาได้เนี่ยซีรีส์ก็ออกภาคใหม่มาอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงมีการ remaster ภาคเก่าๆ กลับมาขายใหม่ในคอนโซลยุคนั้น ที่มีภาคคั่นเวลาออกมาถึง สอง ภาคด้วยกัน โดยใช้ระบบการต่อสู้แบบเดียวกันกับภาค หก เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยจับทางได้แล้วว่าจะไปทางไหนกันต่อ ในภาคหลังๆของ Ys นั้นจึงเป็นการเน้นเสริมเติมแต่งให้ระบบที่ดีอยู่แล้วนั้นมันดียิ่งขึ้น ตัดระบบที่คิดว่าไม่ work ออกไป อย่างในภาค เจ็ด เนี่ยพวกเขาก็เปลี่ยนจาก sprite สอง มิติให้กลายเป็นแบบโมเดล สาม มิติเต็มรูปแบบนะฮะ ปรับให้การ action นั้นรวดเร็วขึ้น กลายเป็นว่ากวาดคะแนนระดับสูงจากสื่อต่างๆ ไปอย่างถล่มทลาย หลังจากไม่เคยประสบความสำเร็จอีกเลยนับตั้งแต่ภาคแรกของตัวเกม ปัจจุบันนะ Ys ได้กลายเป็นเกมที่โดดเด่นเทียบชั้น JRPG เกมอื่นๆ ได้อย่างเต็มภาคภูมิ สังเกตได้จากความสำเร็จของช่วงภาคที่ หกถึงเก้า นะ โดยเฉพาะภาคล่าสุด ที่หลายฝ่ายลงความเห็นว่านี่เป็นภาคที่ดีที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา และจะเป็นรากฐานสำคัญให้กับเกมซีรีส์ Ys ในอนาคต แม้ว่าในตอนนี้นะเวลาพูดถึงเกมที่เป็นตำนาน ชื่อของ Ys เนี่ยอาจจะยังไม่ผุดขึ้นมาเป็นชื่อแรก แต่นี่คือเกมที่ควรจะยกย่องในแง่ของการปรับตัวที่ดี เพราะถึงพวกเขาจะสะดุดล้มแถมยังพลาดก้าวสำคัญไปอีกหลายก้าว แต่พวกเขาก็พิสูจน์แล้วว่า Ys กลับมายืนใหม่ได้เสมอ บอกได้เลยว่าตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ตำนาน แต่ก็ใกล้เคียงมากๆแล้ว ไม่แน่ว่าอีก สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า ชื่อนี้อาจจะรวมอยู่ในทำเนียบซีรีส์เกม JRPG ที่คุณไม่ควรพลาดของคนทั้งโลกก็เป็นได้ ใครจะรู้